เตรียมเปิดคลิป เฮ็ดจั่งใดเปิดคลิป
ว่าไม่ได้เปิดคลิปนะ
สบายดีพี่น้อง
เอ อ ว้าย
วันนี้มาพบกับเรา
เอาใหม่เอาใหม่
บ่เอาโลดเอา
เอาเลยบ่
เอาเลยเป็นตัวของตัวเอง
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาบัดจังได๋ก็มาพบกัน
สบายดี FC ทุกผู้ทุกคน
เอ อ
เพิ่นก็สิตื่นเต้นแหน่เนาะเพราะว่า
ตามสอนได้ก่อนอนุบาลนะ
เออแม่น
เฮ็ดช่องครั้งแรกพี่น้องนะสาวกงเนาะ
เรียนอนุบาลหนึ่งนะพี่น้องอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งเนาะบ่ทันได้ฮู้หยังอืม
สาวกงก็คือเอื้อย เอ้ย
น้องไผ่
น้องไผ่ของแม่บ๊อบบี้เนาะพี่น้อง อันบ๊อบบี้ก็เป็นหลาน
บ่บีเป็นดานเนาะก็บ่ทันได้
แม่
อันนี้ก็คือสาวกง อันนั้นก็น้องสาวกงเนาะพี่น้อง น้องสาว
หลัง
สิลองเปิดช่องพี่น้องเพื่อว่าได้รายได้เสริมพี่น้องหาเงิน
แม่น้ำตาล
รายได้เสริมนั่นแหละเนาะเฮ็ดงานเฮ็ดการไปนำแล้วก็ มีโอกาสก็ถ่ายคลิปไปนำนั่นแหละพี่น้อง
เออ
ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ
เป็นกำลังใจให้กันเด้อเนาะ
ฝากมากดไลค์กดติดตามให้ช่องผ่านไวๆแหน่เด้อพี่น้อง
แม่ อย่าเกินตามเพิ่มได้แล้วบางที
มาพริกอันนี้บ่นี่พริกขาวบ่นี่
เออ
บ๊อบบี้ก็อยู่นี่เนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปนำถ่ายคลิปนำซอยเวียก
ไปดีเด้อ เพิ่นน้ำแน่
เราเวียกผู้นำเนาะ
อันนี้ไปนำเนาะอันใดที่
พอใช้ได้นะ
น้าบ่าวหั้นแหละน้าบ่าวเนาะเราเป็นหลักขายของนะก็ซอยน้าบ่าวเฮ็ดน้าบ่าวนิวัฒน์นะพี่น้อง
นะก็ขายสองมื้อมื้อยามเช้าบ่ได้คอยตื่นมีแต่หนึ่งเขาลงไปให้เรา
แม่นแล้วก็เลี้ยงลูกไปนำเพราะเนาะเพราะว่ามีลูกน้อยพี่น้อง
เอามา
เอาหยัง ปลาแดกใส่ปลาแดกปลาหน้าอีกที
นี่แหละ
เป็นนี่ป้าปลาแดก
ก็พากันมาซุ่มแซวแมวโพงทุกเทื่อ
ก่อนในวันสิได้เมื่อ
ตำเออเนาะ
ยังสิได้พบกันอยู่ดอก
ในห้องเช่าแคบๆเฮานี่แหละพี่น้อง
เอา
ชีวิตอยู่
เอาเนาะมันเบิ่งบ่ได้
บ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องบ่แม่นบ้านเฮา
พอ อีก
ก็สิแคบแหน่เนาะพี่น้องห้องเช่าเขาซื้อ
แขกเออที่อยู่ที่เศร้าซำนี้แหละ
เอาปาด
แป๊บนึงเด้อ ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
เอา
สาวนะสาวกงเพิ่นก็สิตำบักหุ่งพี่น้อง
เลี้ยงส่งเนาะ เลี้ยง
ข้อยก็สิกลับบ้านเนาะมื้อนี้
เออตะบ้านก็สิกลับบ้าน
ยังสิได้เห็นกันอยู่
พอดีสิว่าเลี้ยงส่งข้อยเลย
เลี้ยงส่งตำบักหุ่ง ไปตำอันนั้นเด้เนาะตำสั่วขนมจีนใส่กุ้งสด
อืม
เออสิตำแซ่บๆให้กินแซ่บๆ
ตำแซ่บๆเด้อเอานัวๆเอา
เอาแบบ
น้ำลายเหี่ย
แซ่บๆแบบเนาะ
โอ้ยข่อยอยากนัวเด้อเด้อเจ้ากุ้ง
เผ็ดๆแหน่เด้อ
เผ็ดบ่
ใส่บักนาวเจ้ากุ้งมาบักนาวบ่ลงมาเอาเถอะ
ว่าอันนั้นตากฝนมาบางอย่างนี่
เออเอาบักนาวอยู่กระเป๋าเอาไปในกระเป๋าอันเนาะ อยากกินเผ็ด
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตก ตกแฮงแฮง ข้อยไปนั่งท่าลูกอยู่พู้น อยู่อันนั้นลานอันนั้นฝนเป็นชั่วโมงพู้นเนาะ ถ้าก็อันนี้ห้วยแหน่แล้วนี่เช้าแล้วนี่ ตกแฮงเป็นแฮงเนาะ
ๆบักเล่นเด้อ
ช่วงนี้น่าจะพายุเข้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกติดกัน3มื้อ4มื้อ
ว่า
ບັນຍາກາດຫ້ອງເຮົາກະຊິຄັບແຄບແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ທາງນັ້ນກະແມ່ບອບบี้ເຮັດກ້ວຍທອດ ຊອຍແລ້ວກະຕາກແຫ້ງໄວ້ ຕາກໃຫ້ມັນມັງໆຫັ້ນນະ ສະເດັດນ້ຳ.
ເອົາແຊບໆ ບໍ່ຕ້ອງຕື່ນເຕັ້ນເດີແມ່ກົງ.
ຕື່ນເຕັ້ນແດ່ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ເນາະ. ຄົນເບົາກໍບໍ່ຖ່ອງແດ່ ເວົ້າບໍ່ຊັດເຈນນະ ກໍຄືແບບວ່າເປັນຄົນຕິດອ່າງນະ.
ມຸມອັນນີ້ມັນຊິແນມບໍ່ເຫັນປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາມຸມອັນນີ້ເດັ່ນທຳມະດາຊະ.
ໃສ່ແປ້ງນົວ ໃສ່ແລ້ວແປ້ງນົວ.
ດຽວຂ້ອຍໃສ່ໃຫ້ແປ້ງນົວ.
ໄດ້ແຕ່ຈວດໆເນາະ. ເອົາແປ້ງນົວມາຍັງ.
ມາເດີ ຜູ້ໃດກຳລັງຫິວເຂົ້າຢູ່ຄືຂ້ອຍ ນ້ຳລາຍຊິແຕກ.
ເອີ ວັດນະແຫ້ງອັນນັ້ນ ມາຈອງ.
ຊູລົດຄ່ະ ຊູລົດຊູໃຈ.
ພໍແລ້ວ ເອົາ
ເອົາ.
ກຸ້ງຫາຄົນເອົາ.
ບໍ່ຕຳໃສ່ບໍ່ ບໍ່ຍົວໃສ່ບໍ່?
ເອີ ຍົວຢູ່ ແຕ່ວ່າຄົນເອົາ.
ຫອມອີ່ຫຼີ. ແຕ່ທີ່ວ່າຕ້ອງກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ ກິນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ແບັດສາກຢູ່ບໍ່ ແບັດນີ້ ແບັດເບິດເດີ.
ແຕ່ສາວໆໄດ້ ເອົາລົງມາ ລູກຊິຈືດເລີຍເຮົາວ່າເນາະ.
ຄືບໍ່ອັນນັ້ນຊີມກ່ອນຄ່ະ ເອົາມື
ເອົາມືເດີ ເອົາມືເດີ ຂໍອະນຸຍາດເອົາມືແລ້ວບັດນີ້. ປາແດກ
ໃສ່ປາແດກຫັ້ນແຫຼະ.
ໃສ່ອີກເນາະ.
ໃສ່ນ້ຳປານີ້ກໍໄດ້.
ໃສ່ນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ມັນຕ້ອງຫົວລູກຫຼາຍບໍ່ເຫັນກັນນະ.
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໄດ້ຢູ່.
ໃສ່ອີກ ໄປ
ໄດ້
ບອບบี้ຈັດການ.
ເອີ ຕ່າງກັນເນາະ.
ບອບบี้ຕຳແຊບ ບອບบี้ວ່າ
ຄົນໃຫຍ່ກັບຄົນນ້ອຍຕ່າງກັນເລີຍ.
ເລື່ອງຂ້ອຍຊິຊີມບາດນີ້ ບໍ່ເຂົ້າເນື້ອເຂົ້າໜັງນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ອີກເນາະ
ບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບເລີຍ.
ຫົວມັນໃສ່ເບິດ.
ໃສ່ເບິດເລີຍ.
ຄົນເອົາ
ບໍ່
ຕັບໄປຄົນ.
ບໍ່ຈືດບໍ່?
ພໍດີ.
ບໍ່ສົ້ມບໍ່?
ພໍດີນະ.
ຊິມັນໄດ້ ກິນດີຊິເບິດບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຖ້າເບິ່ງມັນຊິເບິດເດີບໍ່?
ມາ
ໄປ ດຽວເຂົ້າໄປທາງໃນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີແລ້ວບໍ່ແນວໃສ່? ເອົາ ພໍຢູ່ບໍ່ສ່ຳນີ້? ປານ. ອໍ
ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳ
ອໍ
เบิดเนาะ
<laughs>
ห้องหนู
อยู่อีกจักมื้อมันจองตั๋วรถแล้วนะคันบอกแต่เช้าเด้อมื้อวานนี้ก่อนน่ะไคอยู่
เพื่อนเมื่อไหร่บ่
มาป้าป้าป้า ตำกุ้งสดๆค่ะ
เดินเดือน
แม่นจองตั๋วไปแล้ววันเสาร์นี่
เอามันเต็ม
แม่น
ใส่อย่างนั้นแหละใส่
รถนครชัยแอร์จ้ะรถทัวร์ จ้ะ
ตามมาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ ค่ะ
จ้ะ
แล้วเอายัง
จ้า
จ้าจ้า
จ้ะ แม่นตกอหลีหลอเนาะ
ไอ้คงไม่ว่าง
2-3 มื้อแหละ
ทำคลิปอยู่ อันนี้มันถ่ายคลิปอยู่
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยน
แม่น
ไม่ได้ทำอะไรขายเหมือนเดิมนั่นแหละไม่เริ่มอย่างแล้ว
อ๋อ แม่นจ้ะ จ้า
ไม่รู้โอ้ไปถ่าย
จ้า <laughs> เดี๋ยวก็สิได้มาอยู่ดอก บ่ทันแล้ว จ้าจ้า
บ้านเนาะ จ้า
กิน
ถ่าย
จ้าจ้า
เออหายไปยับมา
กินโลดกินโลด
มาเด้อพี่น้องเด้อกินหยังตำซั่ว
มาเด้อพี่น้องสามถ้วยพุ่น
สามถ้วยจะเป็นได้กินดีเดียนซุ่มสะบั้นแบบนี้
สามถ้วย
นี่บ่
สาม
ใช้เข่าข่อยหิวเข่าเด้อ
คุณหิว
เดี๋ยวไปเอา
ไป
อ๋ออะไรนายวิวัฒน์นั่นแหละแล้วกินเนี่ย
ปานสบายดีปาลุงก่อนปาโทรศัพท์ไหม ปาก่อนเด้อ
เดี๋ยว
ปาน
ตาคุณกินข้าวที่มือเดียวคุณไม่ของ
มันหิวเด้
แล้วมาชิมจนหน่อยกูกระชิมบักพริกกูเห็นบักพริกเป็นมันใส่กูสิ
ปาน เจ้าบ่เห็นบ่แม่เว้าฮะ
นั่งอยู่บ่
สบายดีปาลุงก่อน เอาเข้ามา
เอ้ยนะบ่
คันเจ้าบ่กินก็ออกไปผู้ไปอยู่ทางนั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 ง
บ่กินเนอะ
นังเฒ่าผู้ไปอยู่นังเฒ่าผู้
เนื้อค่ะ
เนื้อมาผีค้าต่างกล่อง ไปอยู่ดังเฒ่าผู้ไป
พี่ไม่หยุด อันนี้ บ่ได้บ่
เด้อพี่น้อง กินข้าว
ไปบ้านจนจัด
หิวแห้งบ่
เอามาผีข้าวอีกปาน
อยากแห้งแล้วเนาะ หิวแห้งเนาะ ที่จะมาไปกับกินเนี่ย
กินหมากกันนะ
เออแบบ ไปตรงนั้นไป
ฮะ
ไปแล้ว
พ่อเออแม่เออ สาวก้อย
ไม่กินละไม่ได้กิน
ตำซั่วกุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไปบ้านมา
แซ่บได้มื้อนี้
เขากินข้าวกันเด้อ พยานเขาแสบท้อง
อ๋อ
เผ็ดเด้อนี่เผ็ดเด้อ
นี่ปลากินปลาเขาเนาะ
มาจุ่มท่าน
ลองกินกุ้งสดกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาให้ มาให้เสี่ยวจะเอาไปอุ่นมันก็ว่าได้ต่างมันก็ว่าบ่มีใครกินมันก็เลยเศร้าเอา
ไหนปลาตัวไหน
ก่อยสิเนี่ย
อ๋อ
อุ่นในที่ไปหาครัวแหน่แบ่งกันกินแหน่
เทียบบ่
เผ็ดบ่เผ็ดนะ
บ่เผ็ดไป
อยู่จังได๋จ้ะ
อย่าตีงอย่าตีง อย่าตีงจะซื้ออย่าตีง เขาเอิ้นมานับ
มีแข้งปันบ่
เป็นตะคริวเป็นตะคริว
มึงขอตอนไหนนี่บ่
มีแกงอ้วก
โอ้
แค่มันติด
เออมีแกงปัน
มันแก้ปะ
กินไปกินมากกับพี่แข้งปันนะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เป็นจะได้แบบนี้เอาข้าวออกมาเสือผู้ให้
บ่
เรียนใจ
บางที่ขั้นตีนแห้งเจ็บ
บอก
เออเจออยู่
เจออยู่
บอก
ก็เอิ้นภาษาไทยก็เอิ้นมาเป็นตะคริวถ้าเป็นโรคงานตายได้จ้ะ
อืม
อืม
ตาย
เจ้าอยู่
พี่แข้งมันปั้น พี่แข้งปั้นเนี่ยเนาะเอิ้นเนาะปั้นตะคริวเนาะ
เออ
บ้านเฮาเอิ้นพี่แข้งปั้นเนาะ
ไป
สามจานบ่
ทำจาน ให้ดีไม่อยู่
ตามจานเนาะกินเลยเอ้ยกินได้อันสายปานเอ้ย
สามจานท่าน
กินได้บ่เป็น
อยู่เบิดอยู่
เฮ้ย
จ่อยจะบ่
อาจอยเอ้ยมาเด้อมามาไว้เด้อ
ถ้ามันอยากกินเลยว่า
คือความเรียนกระเพราว่ามันเสียจ้ะ กินหรอก มาแต่ยังหน่อยยังกูเป็นเทสุดเนาะ
เพราะมันโกงสาม
กินแต่สาว ปกติพอเขาหมดกินสาวมันกินสาว
เขาเยอะนี่เขาเที่ยงนี่
เขาเนี่ย
แล้วก็บอกว่า ไปงานเนาะ
ไปบ้าน เขาอยู่บ้านเขาเคยกินซ้ำต้องซ้ำค่ะ เขามาอยู่เขาก็บ่กิน
เก็บเนาะ
เข้มบ่เนาะ แล้วคงมาพอดีแล้วมา
เนาะมันติดจาก คนใหญ่
ก็พอดี
คนใหญ่ก็แบบอีโกงไปอีโกงกินเข้มเลยนี่อีกว่าอีโกง แบบบาปท่านกัน ลงจอยอยู่แต่น้องกันทั่ว ป้าให้จะโกงเหมือนมาเห็นมาอย่างบัดเดี๋ยวนี้เขาเก็บกัน
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิดอยู่บ่ได้นี่ มันมาบ่เหลือนี่ว่าเหลือบ่วัน
เรือ
เออ
มันไม่ไหวเขาไหนจะครับไปดีแล้ว
แม่นบ่บ่
เออ เออนี่แหละ
ต้องมากินน้อยหนึ่งหลังได้ สำคัญเลยใครก็ได้แต่ว่าเสียแล้ว
จำกันข่อยแน่กินละ
แต่ว่ามันหาจากแล้วเนาะมันเห็นมันเห็นมันอยาก
มันขายได้บ่ายโมงบ่าย2 โมงนะ
ร้องได้สื่อตาม
แน่
เดี๋ยวจะไปหับลูกที่
ไม่หิวจะได้เลย
เป็นว่าเรา
สิออกจากนี้จักโมงนะ
เนาะ แต่พี่ลงมา
ไปส่งเขาแล้วมา
ลงไปส่งเลยบ่
มันสิไปบ่บ่ไปแล้ว ค่ะ มันทางเมื่อเราก็บ่อยากไปแล้วอยากไปแล้วอยากเมื่อเลยแล้วยังคือว่า ลงมาสิไปส่ง
ยังหน่อย
ออกไปไปนั่งรถ หัวมาก ถามมันเดือคือบอก เออไปหันแหละเดือคือ
ไปนั่งรถมา บ่ไปใส่ยาก
แต่ว่าเสียไปนะไปก็ไปก็ไปนั่งรถมาคนเดียวก็
นี่เหรอ
มันจะกินไม่ได้ ไปซื้อของของคุณยาย
ขอบคุณมันเท
ซื้อยังนี่แล้ว
ที่ เนาะ อะไร กิน
ฝนก็ตกกันเนาะ
บอกนะ
ไปถามอีกแล้ว เขามาถามมันตรงกันจะซื้อยังเจ้าก็บอกเลย
มัน600พอติดหรือเปล่า ไปดูพันก่อนเนาะ
อิหยัง
ไปก็เลย
หายไปแบบ มันยาย
ที่
นะยังบอก
แบตพออยู่บ่
อีบอกเบามัน600พอถิ่นเดี๋ยวสิถิ่นยังไม่อยู่
แบตโทรศัพท์พออยู่บ่
รับมาอีบอก
ไปบ้าง
บอกบ่าไม่อีบอก
เออแบตเอาสีดับได้เด้อเอาจบคลิปเลย
เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า
เอามาเถอะ เออยังมา ได้เพิ่นกับบริษัทพี่น้องเอ้ยมือใหม่นะครับแนวนี้แหละ
ไปเปิดเนาะ
มือใหม่เนาะ
มือใหม่มือใหม่
แนวนั้นก็เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง
ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโดนๆให้ในเด้อ
สวัสดีสบายดีบ๊ายบายจ้า
ให้แม่สอบมันผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย